รถกำลังเข้าได้พี่น้องหน้าที่นี่ เวลา แปดโมงกว่ารถกำลังเข้าไปเบิ่งสายหูก็ได้เอาไป อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลายผลไว้ลายตาบ่เฮ้ย ลายเกิดผลลายตาเดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้าก่อน เออ ผู้ออกผู้เขาอยู่นั่นล่ะพี่น้องเบิ่งเด้อตลาดนี้ไม่เวลานี้เขา เอาออกมาได้เลยครับเอาผู้ออกเขาโอ้ย ทีมงาน งานมั่วบุญบั้งไฟเนี่ย
ง่วงบุญบั้งไฟ
หกพันเจ็ดพันก็ซื้อกันเนี่ย เมื่อวานสมปอยน้อยขายได้หมดตลาดเลย
ครับ รถรับจ้างนะครับรถรับจ้าง
ง่วยน้อยเมื่อกี้เนี่ยบ่แม่นมันมาแต่สมปอยน้อยบ่หมอนี่บักไอ้บัก
ไปทั้งจอมพระนะครับท่าตูม
เสีย เสียยังวะ
หรือรถผ่านนะครับผ่านไปทั้งจอมพระ
เอามา
ท่าตูมนะครับถ้า ยังไม่ทันกลับนะครับก็มาติดต่อ รับงานนะครับว่าประมาณสามหรือสี่ตัวนี่นะครับ
เอาเบิ่งแม่สาวที่นี่
สามารถติดต่อที่กองการได้นะครับสำหรับรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับใจเย็นใจเย็นนิดนึง
รับจ้างหรือว่ารถผ่านทั้งจอมพระ
แม่สาว
ท่าตูม
เม็ดสี่สิบได้อยู่ครับ
สามารถติดต่อได้นะครับ
ตัวหนึ่ง ได้ไปไหนพอตัวนี้
ว่าประมาณสามหรือสี่ตัวนะครับ
เท่าใด เอาเท่าใด
เป็นแจ้งมาแล้วนะครับถ้า
หัวหล่นๆ หมื่นสองพันห้าเนาะ
ผ่านหรือจะรับงานสามารถ
หมื่นสองพันห้า
ติดต่อทางกองบริการนะครับไปทั้งจอมพระหรือท่าตูมนะครับ
เม็ดสี่สิบได้อยู่เนาะสี่สิบกว่าๆได้ หมื่นเท่าไหร่หมื่นสองพันห้า หมื่นหกพันห้าเอา อายุประมาณปีกว่าเนาะพอเนาะอ่างบักใหญ่พี่น้องครับ เอา งัวไปนี่อ่างดึกได้นี่ดีเนาะเลี้ยงลูกดีเด้ ตำรานวางสันเนี่ยงัวทองยังอยู่ ตำรามันเขาวางสันเลี้ยงเลี้ยงลูกเก่งตัวนี้เอาแม่สาวครับ อายุปีกว่าเนาะ
แม่น
เอาเบอร์มาใส่ให้ผมมาทีนี้
โอ้ยเบอร์ลืมโทรศัพท์จำบ่ได้แล้ว
เออบ่เป็นหยังครับคำนี้พี่น้องเด้อหมื่นหกพันห้าส่งนี่ ขายยัง ไปยังไงเบิ่ง มารถพี่น้องเอ้ยรถ มาเวลานี้รถเด้อครับกำลังเข้าเลยล่ะเอ้าเบิ่งนี่ นี่ของงามอยู่นี่ ได้ปะเนี่ยไอ้พ่มได้
จากสามสิบเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดพันบาท สามหมื่นเจ็ด ลูกมันลูกบักได้ไอ้เนาะนี่ ลูกลูกจะเดือนล่ะ
ลูกในเดือนกว่า
ลูกเดือนกว่าเนาะ อยากได้สามสิบเจ็ดรถกำลังเข้าครับตรงนี้นะเอ้าระวังแมลงครับไปนึงใต้ท้องรถรถได้นั่น ลูกเดือนกว่า หัวคอกตัวนี้แม่นบ่ หัวคอกกันบ่นี่ บ่แม่นงัวนี่มันเป็น งัวฟาร์มเนาะ
ว่าบ้านบ้านเท่านี้ล่ะเขาซื้อมาตะโรนแล้วเขามาเลี้ยงที่บ้าน
ในเขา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 คือตีเบอร์
เขามาทับไว้ตะโรนแล้วถ้าหน่อย
อยากได้สามสิบเจ็ด กล้องหลอกตายเอาเบิ่งเรื่องงามพี่น้องสามหมื่นเจ็ดพันบาทตัวนี้ สามหมื่นเจ็ด เอาท่าให้เบิ่งรอบๆลูกแรกอีกต่างหากเนาะ
ลูกแรก เนี่ยเนี่ยว่าตอนนี้ลูกจะแรก
เขาใหม่เท่าไหร่ละตอนนี้
เขาให้ สามหมื่นสี่
สามสิบสี่ยังไม่ได้ราคาเนาะ
ขอเดียวหาพันมันขากันอยู่เงินอยู่พันหนึ่ง
ข้างกันอยู่บ่จักบ่บาทเนาะเอาเบอร์มาใส่เร็ว
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์ ศูนย์แปดสี่
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสอง สามสิบเจ็ดเนาะ
ครับ
งามงาม
งามอยู่แต่ว่า เงินก็ต้องงามนำได้อะไร <laughs> ปะทองเดี๋ยวต่อเอาเน่าเนี่ย เอาต่อเนาะพี่น้องครับ
สีบัวผู้
ตัวเมีย อายุหนึ่งเดือนกว่าๆสิเขายังบ่รถเลยเหรอ <laughs> รถเขาท้ายยังบ่ได้แดดออกไม่วันนี้เว้ย แต่ก่อนมันจะมีต้นน้ำสาเอามาเบิ่งง้อ ง้อไอ้ ฟังนี่กันเด้อ
นะ ไปกันนี้ดอก
โอ้มีสาวเพิ่นเอาแต่ง่วงงามมาเพิ่น
หลาย
พอของกันห้อยอองเพิ่นจาก
มองได้บ่เอาหกพันไป ห้องเจ็ดเอาหกให้จักบาท
ห้องเจ็ดเอาหกว่าซั่น
เออ
โอ้ย
ให้พวกขายได้ขายดิบ่ขาย
เออเข้าได้ขาย
บ่ได้ครับยอมแพ้อาจารย์ รอดหาลงมา บ่ บ่อยู่เดี๋ยวนี้คือเทินหายังได้กัน
ต่ออยู่
เทินหาไปจะเทินไปจักบาทวางกันโลด
พอให้เราไล่มาไหน
ไอ้รถมันมีผู้ให้หลายคนอยู่หาน่ะแต่ว่า
รอดหาบ่ เขาห้องเข้าห้องเจ็ดน่ะ
เออ
ห้องเจ็ด นี่ราคามัน ราคามันหุ่นกำลังสวิงสวิงขึ้นอยู่
หานบ่ คันใหญ่เดียวนี่เอาเดือนนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าบ่ขายเออ
<laughs> หมื่น
ได้ไปหาไปค่อยขายให้ เออจำเห็นนั่นล่ะ เขาขายในราคาแบบนี้
หลักหมื่นนะพอเนาะ
ครับบ่ได้ขายในราคาหลักสอง
หมื่น หลักหมื่นมึงกี่ละพี่น้องง้อเลี้ยงงามมาสั่นเลยลูกประมาณเกือบปีเลยเนาะ ดูน้ำรางเรากี่ละอ๋องไม่ยกไม่ใส่มันเห็นนั่นบ่มันอยู่ใส่บ่อ๋อง
ฮะ
บ่เห็นนั่นบ่ มันเนี่ย
เอาอยู่นี่ให้ฝากนิดหน่อยได้นะ
โอ้
ฝากพวกประยุกต์ไว้ฮะ
มาเอาเบอร์มาก่อนเร็ว
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
เก้าสามหกเจ็ด
เก้าสามหกเจ็ดภูเขาผู้ออกพี่น้องมึงก็เด้อหุ่นน่ะรถงัว
เบิ่งกันเลยครับ
ภูเขาผู้ออกว่าที่นี่เอาวุ่นกันอยู่อัดกันอยู่นี่แล้วที่นี่ท้ายก็ไม่ได้อะ นี่หมองจ่ายเงินเป็นเอ้ยหมองกล้องอนุการมันอยู่นี่ครับ พวกมันนี่ได้จะงัวไป งัวนี่เขาไปเฮ็ดเนื้อแล้วอย่างน้องงัวเนี่ย
มานรถมันนี่มานมันนี่ล่ะ
พวกเนื้อเนาะ
ขายราคาเบียดเนี่ยมันล่ะ
อุ้ยหมื่นเจ็ดพอเอาไปเลี้ยงอยู่
ไอ้ว่าปรับไว้สี่พันห้าพันสี่พันห้าพันนี่ บ่เทินหาบ่เทินบ่ขายซั่นดอก
โอ้มาเลยเนาะหมดรถเลยว่ะ มานคักว่าเพิ่นนี่เกี่ยงรถแป้นเลยพุ่นน่ะ เอามาทางนี้ต่อก่อน
บ่พ่อสองชั่วโมง
นอนจอซื่อ
มันจุ่มนี่มันจุ่มหยังอะไรคือยังอัดกันอยู่นี่เหรอ
เก็บกันเรื่อยเยอะ
ผมตรวจงัวบ่เลยคือนี่ โอ้
มันนั่นนั่นคอยว่ามันจะมีเขาจะมีหลอดสีดเขาหลอดเข้าไปจำแล้วเขาสีดทางเข้าไปโดด จวดจวดหกสิบห้าบาท
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงเบิ่งงัวตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพี่น้องครับ มันยังมันยังมันยัง มันยังทายบ่ทันพอได้เนี่ย ตัวนี้ซื้อแล้วเว้ย ซื้อเป็นเหนือไปอ่านเป็นเหนือไปเวียดซื้อ
อัดนั่น ไล่เนี่ย
มามามา ผมว่าจะดึงไปหาเจ้ากี่ละรถมาแล้วยังเดี๋ยวสอดท้ายยัง
โอ้ยยังบนมายังบนมา
โอ้เอาเดี๋ยวมันเข่าอยู่มันเข่า อ้าวตัวต่อไปพี่น้องครับ บุ้ยตัวนี้แม่ สองตัวเนี่ย สองโคมเม็ดสี่สิบกว่าๆเอ้ยเม็ดห้าสิบได้อยู่สองตัวเลย ตัวตัวใดมันจะขึ้นแล้วตัวใดตัวนี้อีนี่บ่
ตัวนี้ลูกควาย
โอ้ตัวนั้นลูกตัวนั้นบ่
แม่ลูกควายตัวนี้ลูก
ลูกมันโคมแม่เมื่อกี้นะบ่
แม่นครับ
โอ้นี่นี่ลูกมันอยู่นี่เนาะ
ตัวตัวนี้ลูกตัวนี้อีแดง
สองโคมเลยบ่ไอ้
แม่นแม่นแม่น
โอ้โอ้เขาทาเขาทาอยู่ สองโคม ลูก ตัวนี้โคม
ครับนี่
โคมตัวนี้
แม่นแม่น
เปิดเท่าไหร่นะเปิดเท่าไหร่บอกมาเลย
นี่สิเปิดไว้สี่สาม
สี่สิบสามเนาะ
แม่น
นมดีพี่น้องครับเม็ดสี่สิบห้ากว่าๆลูกมันจะเดือนอะไรตัวนี้
ลูกเขาเนี่ยไปหาเดือน
หาเด็ดลูกเบิกได้ไอ้
ลูกบักในทศพล
ทศพลเนาะ
แม่นแม่น
เอามีชาติตระกูลพี่น้องใบหลอดครบอยู่เนาะ
ใบหลอดลืมอยู่บ้านก็ยังวะอืม
บ่เป็นหยังครับ มาที่นี่ลูกอีนี่ล่ะอีไล่ข้อไล่ล่ะ
ไรไร
ไล่ไปไหน
เจ้าสี่สองเปิดไว้
สี่สิบสองตัวแรกสี่สิบห้าเนาะ ตัวแรกสี่สิบห้าตัวหนึ่งสี่สิบสองเอา
แปดแปดหาพอดีสองผม
หลอดหาเอาลูกชาติตระกูลมีพี่น้องครับง้อทั้ง ยโสหรือร้อยเอ็ดบุจำอะไรเจ้า
ยะโสยะโส
ยโสธรเนี่ยเนาะ ลูกตัวนี้งามพี่น้องเอาเอาเอา <laughs> ตัวนี้สามตัวนี้สี่สิบเนาะ ตัวนี้สี่สี่สี่เท่าไหร่ก็
สี่สาม
สี่สิบสามตัวนั้นสี่สิบสอง
สี่สอง
เอา
เปิดไปแปดห้า
เบอร์มาใส่เลย
ศูนย์แปดศูนย์
ลง ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสามสาม
เจ็ดสามสาม
สี่ห้าศูนย์หก
สี่ห้าศูนย์หกง้อยโสธรพี่น้องครับ
แม่นแม่นแม่นครับ
ถ่ายถ่ายดีๆก่อนออกมาดีๆก่อน พี่น้องแต่เพิ่นบ่ได้ปล่อยสนามโทรตามบ้านเด้อยโสธร โอ้ยตัวนี้แม่ สี่สิบห้ากับสี่สิบสี่สิบสองบ่เอา เครื่องดีเอาขึ้นฟ้าก่อนเดี๋ยวเห็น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 เครื่องบ่ได้ งัว ตลาดยโสธรนี่มันเป็นตลาดงัว งัวงามกับงัวเลี้ยงหลายเลยพี่น้องมันมันมี มันสิงามสุดในภาคอีสานคือมีอยู่ ร้อยเอ็ดกับยโส พูดนะ ถือแดดมาแต่ยังงามพี่น้องครับ เอาโทรมาได้อพี่น้องเด้อ